สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามายิงหนูครับหยอดเข่าหนู นี่ครับ ปลานี่ เป็นปลาหน้าเหีย เขาเพิ่นบ่เกี่ยวแล้วหญ้าหลายหญ้าสโนว์นี่ครับนี่หญ้าซุมนี่ มันหลายเพิ่นเลยบ่เกี่ยวเอา หนู มายิงหนูกันมื้อแลง ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่มื้อแลงนี่ หยอดเข่าไว้แล้วครับ ในพานหยอดเข่า ลองเบิ่งครับมื้อแลง รอติดตามครับผม
เราจะใช้ ใช้ ซี แซด สี่ห้าห้า ครับผม มาติดกล้อง ติดกล้อง ลองยิงดูครับว่ามันจะได้หนูไหมจะได้จะได้ถือหาง ลองดูครับวันนี้วันนี้ เดือนก็มืดครับ รอติดตามครับสรุปว่าได้กินนะครับ เอา ซี แซด สี่ห้าห้า ครับผมติดกล้อง มายิงหนูครับสรุปแล้วก็คือได้ได้กินอยู่ด้วยครับผม นี่ครับตัวหนู ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม